น้องหมูน้องหมูตื่นได้แล้วมันตอนเช้าแล้วเนี่ย โอเคอเล็กฉันจะตื่นตามฉันจะตื่นละไปกันเถอะ โอเคไปกันเลยตุ๊บตุ๊บตุ๊บ ว่าแต่เราจะ ไปที่โรงเรียนแบบเร็วยังไงอะมันสายแล้วเนี่ย ถ้าทุกคนกดไลค์จะเป็นการที่จะช่วยให้รถโผล่มานะครับ3 2 1
Oh my God!
โอ้นั่นมันรถนี่ นี่เราก็สามารถไปโรงเรียนได้แล้ว เย้นะขับรถกันไปเลยนี่ นั่งรถปุ๊บ
A few moments later.
โอเคฉันคิดว่าตอนนี้บูลลี่น่าจะอยู่ในแถวนี้นั่นแหละ นายกล้าดีกับฉันมาใช่ไหม EP ก่อนที่ทำฉันสนักเชียร์คุณครูสปุ๊กตีฉันหนักเลยนายจะต้องได้รับการแก้แค้น ไม่นายอย่าทำหนูเลยหนูยังเป็นเด็กอเล็กอยู่ตุ่มติดตามตอนต่อไป